สวัสดีครับ สวัสดีวันที่1นะครับ1ตุลาคมนะครับเริ่มเดือนใหม่กันแล้วเนาะนะครับ1ตุลาคมนะครับผม2566นะครับ มีต้นไม้มานำเสนอนะครับ3ต้นนะครับผม3ต้น4ต้นก็ แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ขายเนาะคือไม่ขายแล้วนะครับ3ต้นนะครับผม3ต้นขดบิดขดเบี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ สไตล์นี้นะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่ นะครับ นะครับ กระถางอยู่กระถาง10นิ้วนะครับผมขดตัวนี้ขดบิดนะครับ นี่ นะครับสวยงามนะครับน่าจะเป็นระฆังทองนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ระฆังทองนะครับ ถ้าไม่ระฆังทองก็สีแดงเด้อ นะครับยังไงก็สวยแน่นอนนะครับไม่ถ้าไม่เป็นระฆังทองก็สีแดงนะครับ ต้นนี้นะครับผม1ต้นนะครับต้นที่2สีเหลือง เราก็เอานี่ต้นกิ่งตอเนาะ อันนี้ไม่ใช่นางแท่นนะนี่เป็นกิ่งตออันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนะครับผม ผมคิดว่ามันนั่งแท่นมาเนาะ สีเหลืองต้นนี้นะครับ1ต้นนะครับ แล้วก็แดงอุดมทรัพย์ ทรงสูง แดงอุดมทรัพย์ทรงสูง1ต้นนะครับ เสียไหมเอ่ย ไม่เสียนะครับแดงอุดมทรัพย์ทรงสูง ครับต้นนี้1ต้นนะครับผม สองต้นนี้ผมขายคู่นะครับขายคู่สองต้นนี้แดงกับเหลืองนะครับแดงกับเหลือง ขายคู่นะครับ ต้นละ80 บาทนะครับ8 1 8 8 2 16 160นะ160 160บวกอีก80นะครับ160บวกอีก80เป็น240นะครับ240ส่งฟรี รวมส่งแล้วนะครับ <laughs> นะครับสองต้นนี้นะ240ส่งฟรี <laughs> นะครับแล้วก็ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมขอ350นะครับ350เนี่ยขดเอี้ยวเนี่ยขดบิดเนี่ย ขายโขดนะครับต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ขายความลีลาของเขานะครับนี่ ดูนะครับ350ส่งฟรีนะครับผม ถ้าเหมา3ต้นเนี้ยนะครับลดให้50 บาทนะครับ นะครับถ้าเหมา3ต้นนี้นะลดให้50 บาทนะครับผม0980083074นะครับ0980083074นะครับต้นไม้ก็มีไม่ค่อยเยอะเนาะมันไม่ค่อยออกดอกนะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตไป ทำธุระที่ อำเภอซะหน่อยนะครับผมไปธนาคารนะครับโอ้ไม่ได้ไปกดเงินไม่ได้ไปหาเงินอะไรนะครับ นะครับไปจ่ายหนี้นะครับ <laughs> นะครับเอาละครับใครที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อนะครับโอ้ย เจ็บปากแล้วพูดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับอ่ะสวัสดีครับ0980083074เนาะนะครับสนใจก็ทักมานะครับแอดไลน์มาก่อนก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ